สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เพื่อไทยจับผิดรัฐบาล จงใจสร้างหนี้แลกขายสัมปทานสายสีเขียว บี้นายก ยึดตามกฎหมายร่วมทุน ที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สสมหาสารคาม ในฐานะของรองหัวหน้าพรรค และนายจิรพงษ์ ทรงวัชราภรณ์ สสนนทบุรี ร่วมแถลงข่าวแนวทางการแก้ปัญหาหนี้สินรถไฟสายสีเขียว โดยนายยุทธพงศ์กล่าวว่า สืบเนื่องจากวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายก ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ว่าอยู่ระหว่างการเจรจาของกระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม และกทม เรื่องหนี้สิน สามจุดสอง หมื่นล้าน โดยนายกบอกว่าขณะนี้ กทม เป็นหนี้ บี ที เอส อยู่ ขณะเดียวกันก็มีปัญหาเรื่องการต่อสัญญาสัมปทาน อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเพราะไม่ได้เข้าพรบร่วมทุน ซึ่งเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยติดตาม และเปิดประเด็นเรื่องนี้ตั้งแต่มีนาคมปี หกสอง โดยสาเหตุที่ทำให้สายสีเขียวเป็นหนี้ เพราะปล่อยให้นั่งส่วนต่อขยายสายสีเขียวเหนือและเขียวใต้ฟรี ยี่สิบห้า สถานี โดยส่วนต่อขยายเขียวใต้ตั้งแต่สถานีแบริ่งไปถึงเคหะบางปู ส่วนสายเขียวเหนือตั้งแต่ห้าแยกลาดพร้าวไปสิ้นสุดที่สถานีคูคต นั่งฟรีตั้งแต่ปี หกสิบ มาจนตอนนี้เกือบ ห้า ปี จนเป็นปัญหาเรื่องหนี้สินสะสมที่ภาครัฐมีต่อ บี ที เอส แบ่งเป็นสองก้อน คือหนี้ค่าจ้างเดินรถส่วนต่อขยายสีเขียวเหนือและเขียวใต้ ประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกรกฎาคมปี หกสี่ และหนี้ค่าซื้อระบบการเดินรถไฟฟ้าและเครื่องกล ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท รวมเป็น สามจุดสอง หมื่นล้านบาท เหตุที่เป็นหนี้คือ หนึ่ง กทมจงใจบริหารจ้าง บี ที เอส เดินรถสายสีเขียวเหนือและใต้ แบบผิดกฎหมายและแพงเกินจริง แต่ดึงดันเอาประชาชนเป็นตัวประกัน สอง กทมหลีกเลี่ยงพรบร่วมทุน ปล่อยให้ บี ที เอส มาเดินรถ โดยไม่เปิดให้บริษัทอื่นมาเสนอราคาเข้าแข่งขัน ทำให้ค่าโดยสารสูงเกินจริง สาม มูลค่าการจ้างสูงเกินความจริง สี่ ใช้นโยบายประชานิยมเดินรถฟรี ทำให้รายได้ค่าโดยสารไม่พอค่าจ้าง ทำให้เป็นหนี้ทุกวัน ดังนั้นพรรคเพื่อไทยขอเสนอแนวทาง เพื่อไม่ให้หนี้สินเพิ่มมากจนเกินไป นายยุทธพงศ์ยังกล่าวอีกว่า เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี หกสี่ ที่ผ่านมา สภากทมเรียกร้องให้กทมเร่งรัดจัดเก็บค่าโดยสารส่วนต่อขยาย สายสีเขียวเหนือและเขียวใต้ เพื่อไม่ให้หนี้เพิ่ม แต่กทมก็ไม่ยอมไปจัดเก็บ ขณะที่สายสีแดงเปิดตั้งแต่ สอง สิงหาคม ก็ให้นั่งฟรีแค่ สาม เดือน ปัจจุบันเก็บค่าโดยสารเริ่มต้น สิบสอง บาท แต่สายสีเขียวกลับแปลก เหมือนจะพยายามสร้างหนี้ให้เยอะๆ เพื่อให้ใช้หนี้ไม่ไหว แล้วยกสัมปทานให้ บี ที เอส มาวิ่งต่ออีก สี่สิบ ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ